สวัสดีครับคุณครูดุ๊ก สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆทุกคนโอ้เข้ามา7คนแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวครูแชร์คำศัพท์สำหรับเขียนตามคำบอกในวันนี้ให้ดูก่อนนะครับเนาะ เป็นคำศัพท์เมื่อวานนะครับที่เราได้อ่านกันไปในวิชาภาษาไทยพื้นฐานนะครับ ซึ่งคำศัพท์อันนี้เนี่ยก็มาจากหนังสือภาษาพาทีเนาะหน้า139ถึง140นั่นเองนะครับ เดี๋ยวแชร์หน้าจอใหญ่ๆให้ดูนะครับ
สวัสดีค่ะคุณดู
สวัสดีครับเด็กๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเตรียมเนาะสมุดเขียนตามคำบอกนะ ดินสอยางลบนะครับให้พร้อมนะครับ เนาะ คำศัพท์นะครับ
สวัสดีค่ะครูดู
สวัสดีครับ คำศัพท์อันนี้เนาะคุณครูก็ได้อ่านแล้วก็อธิบายความหมายให้เด็กๆฟังไปเมื่อวานนะครับเนาะในบางคำที่อาจจะเป็นคำที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ก็จะมาทบทวนให้ฟังก่อนที่เราจะไปเขียนตามคำบอกกันนะครับเหลือเวลาประมาณ3นาทีให้เด็กๆได้เตรียมตัวนะมีคำไหนที่คิดว่า
สวัสดีค่ะคุณครูดู
สวัสดีค่ะนะ
ครูดูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทัพทิมเนาะสวัสดีเด็กๆทุกคนนะที่เข้ามาแล้วเนาะมาดูกันดีกว่าว่ามีคำว่าอะไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะคุณครูดู
สวัสดีครับมีคำว่าเดือดร้อนนะเดือดร้อน ประเทศ หมดแรง หน่วยงาน เสมอ ความทุกข์ พระเจ้าอยู่หัว พระราชินี ในหลวง พระราชทาน ถวายพระพร ทรงพระเจริญ คุณครูก็จะเอาคำศัพท์เหล่านี้นะครับเลือกมา5คำเนาะมาให้เด็กๆเขียนตามคำบอกนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะเตรียมสมุดเขียนตามคำบอกให้พร้อมนะครับเหลือเวลาเตรียมตัวอีกประมาณ2นาทีนะ2นาทีใครยังไม่มีดินสอนะครับ ใครยังไม่มียางลบนะตอนนี้ วิ่งหาเลยนะครับนะวิ่งหาเลยนะเหลืออีก2นาทีเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะ
หนูเขียน 5 นาที
อะไรนะ
หนูเขียนตั้งแต่5 นาทีก่อน
โอ้เขียนตั้งแต่5 นาทีก่อนแล้วใช่ไหมดีมากเลยนะครับเนาะ มีการเตรียมพร้อมใช่ไหมเหลืออีก1 นาทีแล้วนะเด็กๆตอนนี้มี16คนแล้วนะครับ
หนูเขียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครู
โอ้โหเขียนมาตั้งแต่เมื่อวานเลยใช่ไหมโอ้ดีมากครับถ้ามีใครเขียนมาตั้งแต่2 เดือนที่แล้วมีไหมมีใครเขียนมาตั้งแต่ปีที่แล้วมีไหมครับ <laughs> เพิ่งผ่านปีใหม่กันมาเนาะ เหลืออีก1 นาทีเท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่มีสมุดดินสอยางลบนะเตรียมให้พร้อมเลยนะครับ
คะ
ตอนนี้ก็ 9:05 น.แล้วนะครับเราจะเริ่มเขียนตามคำบอกคำที่หนึ่งกันเลยนะครับตอนนี้หน้าจอของครูเปลี่ยนมาอยู่คำที่หนึ่งหรือยังเอ่ย
เขียนแล้วครับเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วใช่ไหมโอเคนะครับคำที่หนึ่ง คำว่า เดือดร้อน เดือดร้อน คำที่หนึ่งคำว่าเดือดร้อนนะครับ เอามีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ยมีไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคำที่สองนะครับ คำที่สองคำว่า ประเทศ ประเทศ มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ยประเทศ ไม่มีคุณครูจะไปต่อแล้วนะครับคำที่สาม คำว่า ความทุกข์ ความทุกข์ ความทุกข์มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ยมีไหม ไปคำที่สี่แล้วนะคำที่สี่คำว่า หน่วยงาน หน่วยงาน คำที่สี่หน่วยงานมีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ยมีไหม ถ้าไม่มีคุณครูไปต่อคำที่ห้าแล้วนะครับคำที่ห้าคำสุดท้ายคำว่า ในหลวง ในหลวง ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ5คำเนาะเดี๋ยวคุณครูจะทวนให้ฟังนะครับว่ามีคำว่าอะไรบ้างเนาะเอาคำที่หนึ่ง คำว่า เดือดร้อน คำที่สองคำว่า ประเทศ คำที่สามคำว่า ความทุกข์ คำที่สี่ หน่วยงาน คำที่ห้า ในหลวง ตรวจสอบตรวจทานคำศัพท์ที่เขียนไปให้ดีนะครับเนาะตอนนี้ยังมีเวลาให้แก้ไขนะคนไหนไม่แน่ใจคำไหนนะครับลองสะกดใหม่ให้ดีนะครับถ้าเกิดคุณครูเฉลยเมื่อไหร่แล้วนี่หมดโอกาสที่จะลบแก้ไขแล้วนะเนาะถ้าผิดขึ้นมาก็จะต้องแก้คำผิดแล้วนะครับ คุณครูจะเฉลยแล้วนะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะครับ
เฉลยเลย
เฉลยเลยนะครับคำที่หนึ่งคำว่าเดือดร้อนนะเดือดร้อนนะครับดอเอือดอเดือดรออนอร้อนไม้โทร้อนเดือดร้อน เหมือนเดิมนะครับถูกก็อย่าลืมใส่เครื่องหมายถูกนะครับถ้าผิดก็ใส่เครื่องหมายกากบาทเนาะ ไว้ด้านหลังคำศัพท์ได้เลยนะครับ ต่อไปคำที่สองคำว่า ประเทศ ประเทศนะครับปรอะประ ทอเอสอเทศประเทศ สอศาลานะครับเด็กๆ ต่อไปคำที่สามนะครับคำที่สามคำว่า ความทุกข์ ความทุกข์ คอวออามอความ ทออุกอขอไข่การันทุกข์ ความทุกข์นะครับ ตัวขอไข่การันนี่เราไม่ออกเสียงเนาะตัวไหนที่มีการันเราจะไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะครับ ความทุกข์ ต่อไปคำที่สี่นะครับคำว่า หน่วยงาน หน่วยงาน หอนออัวยอหน่วยไม้เอกหน่วยงออานองานหน่วยงาน คำสุดท้ายนะครับคำสุดท้ายคำว่า ในหลวง ในหลวงนะครับนอไอใน หอลออัวงอหลวงในหลวง สระไอก็สระไอไม้ม้วนนะครับเด็กๆเนาะ
ครูดูค่ะถูกหมดเลย
โอ้ถูกหมดเลยใช่ไหมอ้าวไหนมีใครถูกหมดอีกบ้างไหนยกมือให้ครูดูหน่อย
ครูดู ครูดู
โอ้โหถูกกันเกือบหมดทุกคนเลย
ครูค่ะ
อะตอมว่าไงเอ่ย
หนูยังไม่อาบน้ำหนูก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าด้วย
อ้าวยังไม่ได้อาบน้ำเหรอจูจูจูอย่าบอกเพื่อนนะครับเนาะ ทำเนียนๆเหมือนตอนมาที่โรงเรียนนะครับ
ยังไม่ได้กินข้าวด้วยหนู
ได้ยินแล้วล่ะ
ไม่ได้กินข้าว
ได้ยินหมดแล้วเลย เนาะเดี๋ยวเพื่อนล้อนะครับเนาะนะครับ
หิวข้าว
ถ้าถูกหมดแล้วนะครับครูจะไปต่อเลยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับเป็นวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมนะครับ เด็กๆเนาะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแชร์ใหม่ชื่อ วิชาภาษาไทยเพิ่มเติมนะครับ ชื่อ จะใช้หนังสือมานะมานีนะครับ เด็กๆตอนนี้เห็นหน้าจอคุณครูอยู่ที่ หนังสือมานะมานีไหมเอ่ย
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นเหรอเดี๋ยวแชร์ใหม่ครับ เห็นไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
เด็กๆ เตรียมหนังสือมานะมานีขึ้นมาได้เลยนะครับเนาะถ้าเตรียมมาแล้วเนาะก็เปิดไปหน้าที่93ได้เลยนะครับหน้าที่93เนาะวันนี้เนี่ยเป็นบทใหม่ด้วยนะครับ แต่นะครับแต่ก่อนจะไปฟังเนื้อเรื่องนะครับคุณครูมีคำศัพท์มาแนะนำด้วยเนาะตอนนี้ หน้าจอของครูอยู่ที่หน้าคำศัพท์น่ารู้หรือเปล่าเอ่ย ใช่ไหม ใช่
อยู่ที่หน้าทักษะภาอยู่ที่หน้าคำภาษาน่ารู้ใช่ไหมคะ
ครับ คำศัพท์น่ารู้นะครับแต่เด็กๆก็เปิดหน้าที่ 93 รอไว้ก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะมันขึ้น
เนาะอันนี้เนี่ยไม่มีในหนังสือของนักเรียนนะครับครูเนาะเลือกคำศัพท์ มาให้เด็กๆได้ดูนะครับซึ่งคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยนะครับจะนำไปเขียนตามคำบอกในวันจันทร์นะครับวันจันทร์หน้าเนาะ ในสัปดาห์หน้านะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับคำแรกก็คือ วันอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกรู้จักวันนี้ไหมเอ่ย
วันเสาร์
วันเสาร์
วันเสาร์นะครับมีใครหลุดวันพุธมาหรือเปล่าเนาะไม่ใช่หมายถึงวันนี้นะครับเนาะหมายถึงคำศัพท์ที่ครูเปิดให้ดูนะครับเนาะวันเสาร์นะครับเนาะ สอเอารอสอเอารอเรือกรันนะครับวันเสาร์เนาะ รอกรันนี่เรามีตัวการันเราจะไม่ออกเสียงรอนะครับวันเสาร์ก็เป็นวันหยุดวันหนึ่งนะครับเนาะต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
เป็นไข้
เป็นไข้นะครับเก่งมากเลยนะครับเนาะ เป็นไข้นะครับต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
เย็บแผลค่ะ
เก่งมากครับเย็บแผลเนาะ มีใครเคยโดนเย็บแผลบ้างไหมเอ่ยมีใครเคยโดนคุณหมอเย็บบ้างไหมครับ
ไม่เคย หนูเคยโดนเย็บหนู
ไม่เคยเลยนะ
หนูเคยโดนเย็บเหมือนกันตอนเด็กๆเด็กมาก
ปากแตก
เลย <laughs> ก็ต้องระวัง
หนูก็เคย
เจ็บ
ตัว
ค่ะ
นิ้วเนี่ยนิ้ว
หนูหัวแตก
โอ้โหหัวแตกเลยเหรอ
หนูปากแตก
โอ้น้องหนูหัวแตกตกบันไดหัวแตกหัวแตกหลายรอบมาก
คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
รักษา
รวมกันน่าจะเย็บไปครบน่าจะครบ 20 เข็มแล้วมั้ง
เลย โอ้โหเย็บทั้งตัวแล้วมั้งเนี่ย <laughs> คำนี้คำว่ารักษาครับเมื่อกี้มีเพื่อนอ่านมาให้ฟังแล้วเอาเก่งมากเลยนะครับรักษาเนาะ
20 อันนี้คือเย็บทั้งตัวไปแล้วมั้ง
รักษารู้จักอยู่แล้วเนาะต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
เดี๋ยวหนูจะเขียนชื่อหนังสือหนู
อุ้มลูกครับ
อะไรนะ
อ่านว่าอุ้มลูกครับ
เก่งมากครับอุ้มลูกนะครับเนาะตอนนี้ยังมีใครให้คุณพ่อคุณแม่อุ้มอยู่ไหมเอ่ยมีไหม
ไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้วนะ
ขนาดหนูโตแล้วหนูยัง
หนูเคยค่ะหนูเคยให้พ่อกับแม่
แม่ยังอุ้มหนูได้อ่ะไม่รู้
ตัวเราอาจจะหนักขึ้นนะครับก็คุณพ่อคุณแม่ก็อาจ
แม่ค่ะหนูขอได้ไหม
หนูเคยให้พ่อกับแม่
จะ อุ้ม
เนี่ย
อุ้มตอนเวลา
แล้วนะครับ
มันไม่มีหมึกแล้วหมึกมันจะหมดแล้วอ่ะ
ตอนตื่นมาแม่หนูอุ้มหนูไป
ไป
คำต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย
สร้างบ้านครับ
สร้างบ้านบ้านสร้าง
สร้างบ้านนะครับเนาะสร้างบ้าน
ไม่อ่ะ เนี่ยดูกดออกมาได้เลยดู
คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
ต้น ใจต้นใจ
ต้นไทร
ต้นไทรเก่งมากนะครับ
เพราะว่า ทอรอมันไม่ใช่ไม่ได้เพราะ
ไม่มี แต่มันไม่ติดแล้วเนี่ย
ทอรอออกเสียงอะไร
ซอโซ่
เอาเล่น
เอ่ยทอรอออกเสียงอะไรเอ่ยครูเคยสอน
ซอโซ่ค่ะซอโซ่
เก่งมากนะครับทอรอออกเสียงซอเนาะคำนี้จึงอ่านว่าต้นไทรนะครับเนาะต้นไทรนะครับ
ต้นใจหนูไม่รู้ว่าคือต้น
คำนี้ อ่านว่าอะไรเอ่ย
อ่านว่ายากจนครับ
ยากจน
ยากจนนะครับยากจนเนาะ
สงสาร
อะไรนะ
สงสาร
สงสารคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
ครัว
ครอบครัว
ออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะครอบครัว ไหนลองออกเสียงว่าครอบครัวสิ
รอบ ครอบครัว
ครอบครัว
ครอบครัวนะครับอ้าวต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย
ยุงกัด
ยุงกัด
ยุงกัดนะครับเนาะ ต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย
มุ้ง
กางมุ้งอ้าวมีใครคนไหนกางมุ้งเป็นบ้างไหมเอ่ย <laughs> เด็กๆสมัยนี้ยังกาง
เป็น
กลางไม่เป็นแต่หนูเคยนอน
มุ้งอยู่ไหมเอ่ย เคยนอนในมุ้งกันมาทุกคนอยู่แล้วเนาะ
แต่หนูไม่คนเดียวอ่ะ
ต่อ เลยเนาะเด็กๆก็อาจจะเคยนอนเนาะหรืออาจจะไม่เคยนอนก็ได้นะครับเนาะ
ก็เคย
หนูไม่เคยกางมุ้งหนูเคยแกะกางเต็นท์
กางเต็นท์เลยใช่ไหมอันนี้ก็เป็นคำศัพท์นะครับที่คุณครูจะนำไปเขียนตามคำบอกในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวคุณครูจะส่งเข้าไปในกลุ่มให้ด้วยเนาะเด็กๆจะได้ไปทบทวนกันนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อกี้คุณครูให้เปิดหนังสือมานะมานีรอไว้ที่หน้าที่
แอร์ของ
93 ใช่ไหม
ไป
หน้าที่ 93 นะครับเป็นบทที่ 15 นะครับเนาะมานะมานีของเราเดินทางบทที่ 15 แล้วนะครับเด็กๆตั้งใจฟังนะเปิดหนังสือตามไปด้วยก็ได้นะครับเนาะตั้งใจฟังนะเดี๋ยวครูจะมีคำถามนะครับหลังจากที่จบเรื่องนี้แล้วด้วยนะ พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ แม่ของมานีนะครับแม่ของมานี ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ มานะและมานีไปกับแม่ด้วย เพราะเป็นวันเสาร์ไม่ต้องไปโรงเรียน เขาพบชูใจกับย่าและปิติกับพ่อ จำให้ดีนะครับว่า มานะมานีไปพบใครที่โรงพยาบาลประจำอำเภอเนาะ
คุณ รัชชา
<laughs> ไปพบนัชชาเหรอไม่ใช่นะครับเนาะมานะมานีนะครับไปพบชูใจกับย่าและปิติกับพ่อนะครับ วันนี้มีคนจำนวนมาก
ก็ไปพบต้นไม้
มารับการตรวจที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ บางคนเป็นไข้ ต้องห่มผ้าหนาๆเพราะหนาว บางคนปวดท้อง หมอตรวจและให้ยารับประทานแล้วกลับบ้าน เด็กคนหนึ่งตกต้นพุทราอ้าวทอรอออกเสียงซอนะครับเนาะแบบที่เพื่อนบอกเลยนะครับ เด็กคนหนึ่งตกต้นพุทรา พ่อของเขาสงสัยว่าแขนจะหัก <laughs> สนหน้าดูเลยนะเด็กคนนี้เนาะ จึงพามาหาหมอ ชายคนหนึ่งถูกกระจกบาดเท้าเดินไม่ได้ ญาติต้องหามมาให้หมอเย็บแผลเนาะเอาต้องหามมาเลยทีเดียวนะครับเนาะเดินเองไม่ได้เนาะ ใส่อาจจะใส่ไปหามมาเลยนะครับเนาะ มานีจึงถามชูใจว่าเธออยากจะเป็นหมอ เธอกล้าเย็บแผลหรือ มีใครอยากเป็นหมอบ้างไหมเอ่ย <laughs> อยากเป็นหมอก็ต้องตั้งใจเรียนครับเนาะตั้งใจเรียนให้เก่งๆนะจะได้ไปรักษาคนไข้นะครับ
หนูอยากเป็นหมอหนูก็ได้เงินเยอะๆเพราะว่าหนูอยากได้ไปซื้อรถเบนซ์
เอาก็ทำความฝันให้เป็นความจริงนะครับเนาะตั้งใจเรียนนะ
แม่ หนูอยากเป็นหมอฟัน
มานี่นะครับจึงถามชูใจว่าเธออยากจะเป็นหมอเธอกล้าเย็บแผลหรือ ชูใจบอกว่า ฉันทำได้ฉันอยากช่วยหมอจังเลย ฉันก็ช่วยหมอได้ปิติพูด เธอจะช่วยหมอทำอะไรล่ะมานะถาม ช่วยหยิบของให้หมอไงล่ะปิติตอบ หน้าที่95นะครับเด็กๆเนาะ มานีพูดว่า เธอไม่ต้องช่วยหมอหรอกอย่าซนจนแขนหักต้องมาให้หมอรักษาก็แล้วกัน หญิงคนหนึ่งนั่งอุ้มลูกตัวเล็กๆและยังมีนั่งอยู่ข้างๆอีกเด็กๆดูภาพประกอบไปได้นะครับเนาะ เขาบอกว่าหญิงคนหนึ่งเนี่ยนั่งอุ้มลูกตัวเล็กๆและยังมีนั่งอยู่ข้างๆอีกหลายคน ปิติเห็นก็จำได้จึงเล่าให้เพื่อนฟังว่า หญิงคนนั้นสร้างบ้านอยู่ใกล้ต้นไทร หญิงคนนั้นเนี่ยสร้างบ้านอยู่ใกล้ต้นไทรริมสระหลังบ้านปิติ เขายากจนมากไม่สามารถหาเงินเลี้ยงลูกให้กินดีอยู่ดีได้ ลูกๆจึงมีสุขภาพไม่ดี พ่อของเด็กไปไหนละจ๊ะอันนี้ ชูใจถามปิติเบาๆเนาะ
พ่อเขาเสียชีวิต
ชูใจอาจจะกระซิบถามเบาๆนะครับคงไม่ถามเสียงดังเนาะ
พ่อเขาตายแล้ว
ใช่ปิติก็ตอบว่าตายเมื่อปีที่แล้วปิติตอบเนาะ มานะมานีและชูใจรู้สึกสงสารครอบครัวนี้มาก เขาเห็นหญิงคนนั้นผอมหน้าตาเหลืองเสื้อผ้าเก่า ลูกๆก็ผอมและสกปรก บางคนนั่งหลับ บางคนก็ดูดนิ้วอ้าวยังมีใครดูดนิ้วอยู่ไหมเอ่ยเด็กๆยังมีไหม
ไม่เอาเดี๋ยวเป็นโรคขี้
ไม่เอาเดี๋ยว
หนูดูด
ยังไม่
แตก
นิ้ว
เล่นโอ้
หนูดูดนิ้วตอนกลางคืน
เต็มเลยนะเด็กๆนั่นเอาเชื้อโรคเข้าปากตัวเองนะครับ
เดี๋ยวเป็นโรคขี้แตก
ตอนดูดนิ้วตอนกลางคืน
เนาะ เนาะ
ตอนดูดนิ้วตอนกลางคืน
เด็กๆบางคนเนี่ยเนาะก็นั่งหลับนะครับบางคนก็ดูดนิ้ว ตามแขนตามขามีรอยยุงกัดแสดงว่านอนไม่กางมุ้ง ปิติเข้าไปถามว่า ป้ามาทำไมครับ พาลูกๆมาตรวจจ้ะ และจะมารับแจกยาด้วยหญิงคนนั้นตอบ บท15นะครับบทที่15เนาะก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีคำถามให้เด็กๆช่วยกันตอบด้วยนะช่วยกันตอบนะเด็กๆเนาะอ้าวมานะมานีมีคำถามนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือของเด็กๆนะครับเนาะเด็กๆต้องตั้งใจฟังที่คุณครูถามนะแล้วช่วยกันตอบนะเนาะอ้าวข้อหนึ่งนะครับวันนี้มีคำถาม3ข้อนะครับข้อหนึ่ง แม่ของมานีไปตรวจสุขภาพที่ใด แม่ของมานีไปตรวจสุขภาพที่ใดเอ่ย
โรงพยาบาลประจ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลประจำจังหวัด
โรงพยาบาล
ำ
ประจำจังหวัดหรืออำเภอนะ
อำเภอ
อำเภอ
ประจำ
อ๋อแม่ของมานีเนี่ยไปตรวจสุขภาพที่ใดไป
อันนี้หนูอ่านไปแล้ว
สุขภาพ
อ่านไปตั้งนาน
นะครับเนาะไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลประจำอำเภอนะ
มีคำถามอีกไหมคะครูดู
อะไรนะ
มีคำถามอีกไหมคะ
นี่ครับมีอีก2ข้อเนาะ
เย้
มานะและมานีพบใครพบใครอันนี้หมายถึงพบคนที่รู้จักนะครับเนาะตอนต้นเรื่องนะครับ มานะมานีมานะและมานีเนี่ยพบใครที่โรงพยาบาลประจำอำเภอพบใครเอ่ย
ชูใจ
ชูใจและ
ชูใจปิติ
ค่ะ
ชูใจและก็ปิติ
และปิติ
แล้วพบใครอีกพบใครอีก มีพบชูใจกับย่านะครับเนาะ
ให้ชูใจกับย่า
และปิติกับพ่อนะครับ
และ ปิกับพ่อ
พ่อนะครับ ต่อไปข้อ3นะครับชายคนหนึ่งได้รับการเย็บแผลจากหมอนะครับชายคนหนึ่งได้รับการเย็บแผลจากหมอเพราะสาเหตุใด
ชายคนหนึ่งได้รับ การเย็บแผล จากหมอ
อ้าว
ไป
เขาไปโดนอะไรมา
โดนมีดบาดเท้าเดินไม่ได้
ใช่เหรอใช่เหรอ
ตกกระจกค่ะกระจกบาดเท้า
อ่า ถูกต้องนะครับ
กระจกบาดเท้า
ตอบถูกแล้วเนาะถูกอะไรบาดนะ
จนเดินไม่ได้
ถูก
กระจก
กระจก
ถูกกระจกบาดเท้านะครับเนาะ
บาด แสดงว่าเขาจะ
มันเดินไม่ได้
มากกว่าห้าแน่ๆ
ถ้าเขาไป
เออ
เลย
ใช่เขาอาจจะเดินแบบว่าไม่ได้ใส่รองเท้านะครับเนาะ
ศัลยกรรมไปแล้ว
เพราะฉะนั้นนะครับนะเด็กๆถ้าเกิดเห็นกระจกแตกอยู่ตรงไหนแล้วก็อย่าเข้าไปใกล้นะครับบางที
น้องหนูไม่ชอบใส่รองเท้าเลย
ใช่แล้วถ้าเราออกไปนอกบ้านนะเดินบนพื้นที่อยู่นอกบ้านเราก็ต้อง ใส่รองเท้าป้องกันเท้าตัวเองได้นะครับเนาะป้องกันเท้าตัวเองด้วยนะครับเพราะอาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะครับอ้าวทีนี้มาถึง งานของเราแล้วนะครับวันนี้เป็นภาษาไทยเพิ่มเติมเนาะครูก็จะให้อ่านนะครับนี่เลยนะให้เด็กๆนะครับเนาะถ่ายวิดีโอนะครับขณะอ่านหนังสือมานะมานีนะครับหน้าที่ 96 นะครับมาส่งคุณครูเนาะ
โอ้
เนาะก็จะตั้งแต่คำว่ามานะตรงนี้นะครับไปถึงคำว่าหญิงคนนั้นตอบเลยนะไม่เยอะนะครับ
โอเคจ้า
โอเคไหมเอ่ยเด็กๆ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับเนาะ
โอเคโอเคก๊อกก๊อก
แล้วพบกันใหม่นะครับเด็กๆวันพรุ่งนี้เนาะบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยว
เออวิ
บายบาย
บ๊ายบายค่ะคุณ
บายบายสวัสดี
บายบาย
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้อง
บ๊ายบาย
เย็นหนูเปิดหน้าทางฝึก
บ๊ายบาย อันนี้เร็วๆเลย
บาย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 สวัสดีครับคุณครู
ยา
สวัสดีครับเด็ก
แล้วนี่จะไม่มีใครตาม
ดีครับคุณครูสวัสดีเพื่อนๆทั้งหลายสวัสดีหลายเด้อ
ๆสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครูเหมือนว่าจะไม่มีใครทำ
สวัสดีทั้งหลายเด้อ
ครูก็